ถ้าผมเวลามึงมีรถของมึงโคตรรอเลยเพื่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามารีวิวเครื่องงัดยางนะคะ อันนี้เป็นเครื่องสำหรับงัดยางรถยนต์นะสำหรับผู้ที่คิดจะเปิดร้านนะร้านปะยางรถยนต์ หรือว่าเปลี่ยนยางหรือว่าซ่อมยางอะไรพวกนี้นี่ เครื่องนี้เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยเราจะต้องมีนะปัจจุบันนี้ก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายแบบนะคะ ส่วนตัวนี้นี่ย่าก็ซื้อมาในราคา หกหมื่นห้าพัน บาทเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ เจ็ด ปีที่แล้วที่ย่าซื้อก็นานพอสมควรนะ เป็นของไต้หวันนะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ ใช้มา เจ็ด ปีก็ไม่ได้ซ่อมแซมอะไรเลย ก็ยังใช้ดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะก็มีหลายอย่างหลายยี่ห้อจากจีนบ้างไต้หวันบ้างนะคะ ราคาก็ถูกลงกว่าเมื่อก่อนนี้เยอะนะคะ เราก็หารุ่นที่ใช้ประมาณปานกลางนะคะ เพราะว่าเราเริ่มต้นนะเป็นการเริ่มต้นร้านใหม่ๆ เราก็ไม่ควรจะไปใช้จ่ายเยอะนะ จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้เท่านั้นที่เราต้องจ่ายในราคาสูงนะคะ ก็หลักหกหลักหมื่นนะคะ อันนี้ก็ หกหมื่นห้าพัน บาทนะ ก็ถือว่าถ้าสำหรับเราที่เปิดร้านใหม่ๆ ไม่ค่อยจะมีทุนก็ถือว่าสูงนะคะ แต่เราก็ขาดเครื่องตัวนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องถอดยางนะ ประกอบยางถอดยางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปะยางหรือว่าเปลี่ยนยางรถยนต์เนี่ย เราก็ต้องใช้เครื่องตัวนี้นะ เป็นตัวสำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่จะเปิดร้านนะคะ จะเปิดร้านเปลี่ยนยางซ่อมยางรถยนต์อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าซ่อมส่วนต่างๆของรถ เราก็จำเป็นจะต้องใช้เครื่องงัดยางตัวนี้นะคะ ย่ารู้เพราะว่าย่าเป็นคนจ่ายตังค์แล้วก็ไปดูนะคะ ไปดูกับลูกชายเลยนะคะ เพราะว่าลูกชายเขาเปิดร้านซ่อมนะ ก็เปลี่ยนยางบ้าง เปลี่ยนแม็กบ้างอะไรพวกนี้นะ ก็เปิดได้ เจ็ด ปีกว่าๆแล้ว เครื่องนี้ก็ซื้อมาพร้อมกับเปิดร้านเลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ดีนะคะ เนี่ยใช้ดีมากทีเดียวล่ะ เพราะว่าไม่มีการซ่อมอะไรเลยในระยะเวลาที่ซื้อมาในเจ็ดปีเนี่ยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าจะเป็นของจีนนี่แนะนำเราใช้ของไต้หวันนะ ของไต้หวัน รุ่นที่ถูกกว่านี้ก็อาจจะมีนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นี่มีมาหลายรุ่นหลายแบบนะคะ
ถ้าผมเวลามึงมีรถของมึงโคตรรอเลยเพื่อน
อันนี้ก็เป็นการสาธิตวิธีการนะคะ วิธีการ